การปลูกลงไปค่ะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับใครที่ปลูกนะคะ ถ้าเราเอาก้านของผักแพรวจิ้มลงไปโดยตรงนะคะ จะเกิดรอยแผลฉีกที่บริเวณก้านของผักแพรวค่ะ จะทำให้ผักแพรวเสียหายและเกิดการเน่าได้นะคะ ดังนั้นก่อนทำการปลูกนะคะ ก็ต้องรดน้ำให้ฉ่ำนะคะ ลักษณะเกือบคล้ายโคลนเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้นำร่องก่อนนะคะ เราค่อยเสียบผักแพรวลงไปนะคะ ผักแพรวตัวนี้แนนใช้หลายก้านต่อหนึ่งหลุมนะทุกคน ดังนั้นเวลาที่เขาฟื้นตัวนะคะ เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ใบที่อยู่ติดผักแพรวนะ ถ้าความชื้นไม่เพียงพอใบเขาจะห่อแล้วก็ไหม้นะคะ ดังนั้นใครที่เห็นในช่วงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ รอผ่านไปในวันที่สี่ที่ห้านะคะ ผักแพรวเขาจะเริ่มมียอดที่สดชื่นขึ้นนะคะ และเมื่อเขามีรากแล้วใบเหล่านั้นก็จะฟื้นตัวนะคะ จะมีแค่บางส่วนที่อยู่ด้านล่างเท่านั้นที่แห้งกรอบนะคะ ดังนั้นใครที่ปลูกนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ถ้าเราไม่มีบริเวณร่มนะคะ ก็ในช่วงนี้ก็หาอะไรมาวางกันแดดให้เขา